เมื่อซิลีนกับกันอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อให้ม้ากับป๊าภูมิใจ เริ่มจากทำความสะอาดบ้าน
อื้อหือลงหัวหมดแล้วเนี่ย
เอาแล้วมานั่งตรงนี้ทำไมล่ะ ก็เห็นอยู่ว่าปัดฝุ่นอยู่
อย่างนี้โบ๊ะเชะ
เอาเฮ้ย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 พอพอเขาทำความสะอาดไว้แล้วไม่เห็นเหรอ
ตอนแรกมันก็สะอาดอยู่แล้วเนี่ยมันจัดไว้อย่างดี
ไม่ได้การและถ้าเราทะเลาะกันแบบนี้นะ ไม่เสร็จแน่ๆ เราต้องเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญไหนอะ
ก็แอป BeNeat ไง เดี๋ยวให้พี่แม่บ้านมาสอนวิธีทำความสะอาดกันนะนะ จดและจำและนำไปใช้
เฮ้ย พี่แม่บ้านมาแล้วเหรอ
อุ้ยเร็วมาก วันนี้พี่ขวัญใจมารับหน้าที่เป็นคุณครูสอนพวกเรา เริ่มจากสอนว่าควรใช้อะไรในการทำความสะอาดบ้าง ของเยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าจุอยู่ในกระเป๋าใบนี้ได้หมด แล้วก็ลงสนามจริงกันเลยค่ะ งานละเอียดแบบสุดๆ ดูดฝุ่นแบบทุกซอกทุกมุม ใต้โซฟาก็ทำหมดเลยค่ะ แม้แต่พัดลมพี่ขวัญใจก็ไม่ยอมให้ฝุ่นเกาะจัดการให้หมดเลย เช็ดของแทบทุกชิ้น รีโมทยังเช็ดอะทุกคน มีน้ำยาเตรียมมาเองหมดเลยค่ะ ไปที่โซนอื่นกันต่อ พี่ขวัญใจสู้ๆค่ะ กระจกทุกบานในบ้านใสกิ้ง ขึ้นไปที่ชั้นสองขัดห้องน้ำกันต่อค่ะ พี่ขวัญใจบอกว่าขัดเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งทั้งหมดด้วย เย้ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ หนูให้ดูค่ะ หนูจดละเอียดไหมคะ
โหละเอียดมากเลยนะคะ
ดูของผมดีกว่า
สวยมากค่ะ แต่ไม่เกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านเลยค่ะ
จำในนี้
ขอบคุณพี่ขวัญใจมากๆนะคะ แต่ว่าดูจากความละเอียดในการทำความสะอาดแล้วเนี่ย หนูขออนุญาตไปบอกพ่อกับแม่ให้โหลดแอป BeNeat ดีกว่าค่ะ
ง่ายกว่าเยอะ
ใครกำลังมองหาพี่แม่บ้านมาช่วยทำความสะอาด แนะนำแอป BeNeat เลยค่ะ หรือใครอยากให้พี่ขวัญใจเป็นคนทำให้ ก็ค้นหารหัสพี่ขวัญใจในแอปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า อย่าลืมตั้งใจทำความสะอาดกันนะคะ
โอเคค่ะ